สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทาง YouTube ของบ่าวโม่งทุกคนนะครับเนาะอยู่กับผมบ่าวโม่งล่ะเบ๋อคือเก่าครับ ตอนนี้มาอัปเดต หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็คือ ไถครึ่งหนึ่งนะครับผมไถครึ่งหนึ่ง ปลูกใหม่นะครับ ประมาณปีหนึ่งนะครับส่วนที่เห็นนี่แหละครับ และอีกฝั่งหนึ่งข้างหน้านะครับ ก็คือปลูกมาแล้วสามปี นะครับก็เลยสิมาอัปเดตว่า ระหว่างปลูกสามปีแล้วบัวไถใหม่ กับ ปลูกไถใหม่หนึ่งปีนะครับเนาะอันใดมันสิงาม หรือว่าคือเร็วกว่ากันนะครับ ครับอันนี้ก็คือ หญ้าที่ปลูกใหม่หนึ่งปีนะครับเนาะ นะครับแบ่งแบ่งนะครับก็คือสังเกตได้ก็คือมันบ่ขึ้น บ่ขึ้นกอนะครับบ่ขึ้นโคน แต่ก็ยังใหญ่ซ่าอย่างน้อยนะครับเนาะต้องใช้เวลาอย่างน้อยนะครับ ก็คือต้องตัดประมาณสัก อ่า สรอบสองรอบนะครับ นะครับนี่คือเนี่ย พามาเบิ่งครับ นะครับพื้นที่งานนะครับเนาะพื้นที่งาน ของมะม่วงนี่ก็อยู่ประมาณสักงานหนึ่งนะ นะครับ นี่ก็คือระบบน้ำสปริงเกอร์ นะครับ อันนี้มีขี้งัวเนี่ยฮะขี้งัว ใส่ การลักษณะการใส่คือใส่ไปเลยนะครับเนาะไม่ต้องอนุญาต ว่ามันสิตาย นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง อันนี้ก็คือเอาขี้งัวโรยไปเลยโรยหน้าไปเลย นะครับเป็นขี้งัว ส่วนนี้ครับผม ส่วนที่ก็คือ อ่าปลูกมาแล้วสามปีแต่บ่ได้ไถนะฮะความแตกต่าง นะฮะแตกต่างอันนี้คือมันคือโคนนะครับ ถ้าบ่ไถใหม่มันจะขึ้นโคนเป็นอย่างซี่แหละครับ ขึ้นโคน แต่ อ่าปริมาณหญ้าสิหลายคือเก่า ลำต้นจะน้อยต่างกันแค่ลำต้นน้อย ส่วน ที่ไถปลูกใหม่ เนี่ยไถปลูกใหม่ ก็คือ ลำต้นใหญ่ นะแต่ไม่ขึ้นโคนนะครับมันความต่างกันตรงนี้แต่ปริมาณหญ้านี่ นะฮะสิเห็นผลกับตอน อ่า สู่ใบมีดที่สาม ครับที่สมบูรณ์สวย นะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนี่ต้องการน้ำนะครับนะปลูกปลูกแล้วต้องมีน้ำ ลด ในฤดูแล้งนะฮะช่วงนี้ก็เขาฤดูแล้งแล้วล่ะเริ่มแล้ว ระบบนี้จะระบบเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะฮะ ระบบโซลาร์เซลล์ ครับ นี่มีระบบหัว นี่ครับ อันนี้เดินเข้ามา ขึ้นโคนแล้วนะครับอันนี้ตัด ตัดเรื่อยๆนะครับ มีงัวอยู่ประมาณสี่ห้าตัว ตัดกินสบายเลย ดูนี่ฮะโคนโคน แต่เราลกไปปลูกก็ได้นะครับเอาไปปลูกก็ได้ นี่นะครับผมไปปลูกก็โอเค แบบนี้ก็ติดดีคือกันนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็ บ่หลายนะแต่งัว สี่ห้าตัวนี่ตัด วน เป็นแถวเป็นแถวไปสบายนะฮะ พื้นที่ สามปี ครับหญ้างามตรงนี้งามแต่ลำต้นน้อยนะครับลำต้นน้อย ครับ นี่คือมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับแต่ว่าปลูก ปลูกแบบ อ่าปลูกสามปี แต่เข้าปีที่สี่นะครับเนาะแต่ยังไม่ได้ตัด แตกต่างกันนะฮะ ส่วนตัวนี้ นะฮะลำต้นมันจะใหญ่ ตัดแล้วเนี่ยอวบสมบูรณ์ นะครับสรุปแล้วก็คือ เราต้องตัด ตัดไปเรื่อยๆแล้วก็ปลูกทุกๆอ่าสามถึงสี่ปีผมว่าสีพอดีโอเคนะครับสีขาวท่าเลยแหละ การใส่ปุ๋ยใส่ยังครับผมว่าใส่ปุ๋ยปุ๋ยขี้งัวก็โอเคแล้วปุ๋ยคอก ครับปุ๋ยยูเรียใส่ได้ก็ดี นะครับ ปริมาณ พื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับความแตกต่างกัน ส่วนดินตรงใดมันงามมันก็งามนะฮะ เนี่ยพื้นที่ที่ปลูกใหม่ นี่ครับ สมบูรณ์แห้งอะไรตรงนี้ตรงนี้คือ ดินมันเป็นดินงามนะครับ ที่มันมีปุ๋ย สารเคมีก็ ไม่ค่อยได้ใส่มันแหละ ถือว่างามด้วยทีเดียวไปเป็นทำพันธุ์ก็ได้ นะครับ นี่เลยครับนี่เลย อวบแห้งอะไรตรงนี้นะ เป็นกอหญ้าที่สมบูรณ์ นะครับ อันนี้น่าจะตัด ตัดได้แล้วหนึ่งตอหนึ่งมีดนะครับ นะครับ มองในที่สมบูรณ์ก็สมบูรณ์ ดูการใช้ขี้งัวครับความงาม เนี่ยขี้วัว ในการครับสมบูรณ์นะครับ สรุปแล้วก็คือ ข้อเปรียบเทียบคือผมว่านะ ต้องปลูกทุกๆสามปี แล้วก็มีปุ๋ย มีปุ๋ยคอก นะครับ ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้น ในระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือ นะครับ เป็นโรคใบ ใบจะออกเป็นสีใบไหม้นะครับใบสีน้ำตาล อันนี้ก็น่าจะเกิดจาก สิ่งแวดล้อมก็คือฝนนะครับ ฝนนะครับ เชื้อโรคเชื้อรามานำ มานำฝนนี่แหละครับมานำฝนนะครับวิธีแก้ก็คือ อ่าก็ลองไถใหม่เบื้องไถใหม่ปลูกใหม่ครึ่งนึงนะครับเนาะแยกส่วนก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะเขียวเขียวดีนะครับ เอาสำหรับอ่าท่านใดคิดที่จะปลูก หญ้าหวานอิสราเอลให้งัว นะครับเป็นอาหารเสริมก็โอเค นะครับเราลองปลูกเบิ่งนะครับเด้อมีอย่างก็ ทักถามมาทาง เพจทาง YouTube ของบ่าวโม่งได้นะครับครับสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าเริ่มผมขอจบการอัปเดตเพียงเท่านี้แหล้วครับผม อ่าสวัสดีครับ